สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าเอล ชัดดายนะ เอล ชัดดายเป็นยังไงครับมาดูในปฐมกาลบทที่ 17 ข้อ 1 บอกว่า พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่าเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์คำว่ามหิทธิฤทธิ์เนี่ยภาษาเดิมเขาว่าเอล ชัดดายนั่นเองเหตุฉะนั้นจงดำเนินกับเราต่อหน้าเราและเป็นคนที่ดีพร้อมก็คือมีความเชื่อในพระเจ้าอย่างพร้อมนะฮะความหมายเป็นแบบนั้นนะครับ พระนามของพระเจ้าที่ให้กับเราในพระวจนะของพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อบอกว่าพระลักษณะของพระเจ้าเป็นอย่างไร ในพระลักษณะของพระเจ้าที่มีในชีวิตของผู้เชื่อในมีหลากหลายและเต็มไปหมด ครั้งนี้ได้ถูกเปิดเผยให้กับเราใน ที่พูดด้วยกับอับราฮัมครั้งนี้ว่าเอล ชัดดายเอล ชัดดายในภาษาฮีบรูแปลว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะครับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ถ้าความหมายตามตัวอักษรของเอล ชัดดายก็คือว่าพระเจ้าผู้เป็นมากเกินพอกว่าเราต้องการ พระเจ้าเป็นผู้มากเกินพอกว่าเราต้องการหรือพูดอีกมุมหนึ่งก็คือมีพระเจ้าเท่านั้นที่เพียงพอหรือเกินพอสำหรับชีวิตของเรานั่นเองนะครับพอพูดถึงเรื่องเกินพออะไรก็นึกถึงพระเยซูคริสต์ที่มีปลา2ตัวขนมปัง5ก้อนใช่ไหมครับทำให้เลี้ยงคน 5,000 คนนั้นมากเกินพอจนเหลือต้อง12กระบุงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หากเราเข้าใจพระลักษณะของพระเจ้าในแต่ละด้านโดยเฉพาะเอล ชัดดายเนี่ยก็จะทำให้ว่าพระเจ้ากำลังสื่อสารกับเราว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถรับได้ในการดำเนินกับพระองค์และมันจะเสริมสร้างชีวิตของเราให้เกิดความเชื่อเมื่อเราเผชิญกับปัญหาต่างๆนะครับเพราะรู้ว่าผู้ที่เผชิญร่วมด้วยกับเราหรือนำหน้าเรานั้นก็คือพระเจ้าเอล ชัดดายพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของเราที่มีเพียงพอหรือเกินพอที่เราจะสามารถเผชิญได้ ถ้าเราดูเหตุการณ์ในพระวจนะในพระสัญญาเดิมก็จะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างมากมายสำหรับบุคคลที่เชื่อที่พระองค์สำแดงการเปิดเผยการเป็นเอล ชัดดายของพระองค์ที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่นี้ที่ให้กับคนผู้เชื่อในสมัยนั้นครับหนึ่งในจำนวนนั้นในเหตุการณ์ก็คือการทรงนำของพระเจ้าที่พาคนอิสราเอลเนี่ยออกจากการเป็นทาสของอียิปต์นะครับ ตอนที่พาเขาออกมาเนี่ยได้ช่วยเขา จากการถูกไล่ล่าเราเห็นพระเจ้าเอล ชัดดายในตรงนี้ไล่ล่าของกองทัพยิ่งใหญ่ของฟาโรห์นะครับมาเป็นขบวนใหญ่เลย และทำให้เขาหนีมาจนถึงเขาเรียกว่าถ้าทางภูมิศาสตร์ในสมัยนั้นก็คือว่าพวกเขาหนีไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าข้างหน้าคือทะเลแดงข้างๆขนาบไปด้วยภูเขาสูงเขาก็จะปีนภูเขาไปไม่ได้เหลือแต่ทะเลแดงเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเผชิญหน้าตอนนี้ก็คือกองทัพของฟาโรห์ดูเหมือนว่า ชีวิตของเขาจะไปต่อไม่ได้เหมือนกับชีวิตของเราพอมาเจอสถานการณ์ดูเหมือนไปต่อไม่ได้ภาพเป็นแบบนั้นนะครับ แต่พระเจ้าเปิดเผยเอล ชัดดายพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เกินพอต่อความต้องการของเขาเนี่ยในอพยพบทที่15ข้อ8ได้กล่าวว่าพระเจ้าได้ทำให้น้ำนั้นก่อตัวเป็นกำแพงสูงนะกำแพงสูงและดินแห้งทำให้เขาสามารถเดินข้ามผ่าน ทะเลแดงที่ดูเหมือนน้ำลึกเชี่ยวกรากในสมัยนั้นกลายเป็นกำแพงและพาเขาทำให้เขาสามารถเดินผ่านพ้นไปได้โดยศัตรูไม่สามารถทำอะไรอันตรายเขาได้เลย คราวนี้พอเขาเดินข้ามผ่านไปพระคัมภีร์บอกว่าศัตรูก็ไล่ล่าไปถึงกลางแม่น้ำแม่น้ำนั้นก็กลับเป็นทะเลแดงก็เป็นน้ำท่วมศัตรูให้พ่ายแพ้ไปนี่คือเอล ชัดดายครับไม่เพียงแต่ทำให้เราผ่านพ้นปัญหาแต่ศัตรูก็กลับพ่ายแพ้ด้วย พระเอล ชัดดายในชีวิตของเราก็คือพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์เนี่ยยิ่งใหญ่มากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ด้วยนะครับอย่าให้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากพระสัญญาเดิมเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันกับพระสัญญาใหม่ของเรานั้นเป็นอดีตและทำให้เราหลงลืมไปพระเจ้าที่พูดด้วยกับเราในวันนี้นะครับในพระสัญญาเดิมและพระสัญญาใหม่ก็เป็นพระเจ้าองค์เดียวที่ตรัสกับบอกว่าจะอยู่กับเราทั้งหลายตลอดไปจนกว่าจะสิ้นยุคหรือวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจก็อยู่กับเราเพราะฉะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าพระเจ้าเอล ชัดดายนั้นทรงพระชนและอยู่กับเราจะพาเราให้ผ่านพ้นเกินกว่าที่เราจินตนาการได้ด้วยซ้ำไปเพราะพระองค์มีอำนาจยิ่งใหญ่มากเกินพอต่อความต้องการของเราวันนี้ท่านต้องการอะไรพระเจ้ามีมากเกินพอครับสวัสดีครับ